เดินโคตรเร็วอะ เดินโคตรเร็วอะ เดินเร็วมาก
อ๋อเดินเร็วครับ ขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยวโบราณเต้จิ๋วจ้า
เพราะอะไรเดี๋ยว
อากังสดาน เต้จิ๋วจ้าก๋วยเตี๋ยว อาเมียนเฉียวเต้จิ๋วจ้าก๋วยเตี๋ยวโบราณจ้า กี่ห่อจ้า
หนึ่งถุงจ้า
หนึ่งถุงจ้า อร่อยจ้า ก๋วยเตี๋ยวโบราณครับ อันนี้เป็นสูตรแต้จิ๋วดั้งเดิม 100% ตลาดวัดโลรสครับนี่รุ่นที่4ของอากงอาม่าที่มาจากเมืองจีนนะ
ขายห่อเท่าไหร่ครับ
ขายห่อละ30ครับ ก็ขายดีทุกวันลูกค้าขาเก่า
เฮียชื่ออะไรนะเฮีย
ที่วัดโลรสอาติอ้วนครับ
เฮียตีอ้วน
ครับผมอร่อยครับมาพ่อลูก
วันนี้มาพร้อมลูกน้องเหรอครับ
<laughs> เวอร์ชันที่3แล้ว
อันนี้
อันนี้สูตรดั้งเดิมนะ
รุ่นที่เท่าไหร่ละ
รุ่นที่3แล้วครับ
มาจากรุ่นเลยเหรอวงจีนเลยเหรอ
มาจากเมืองจีน
สูตรอะไรนะ
มันเป็นสูตรแต้จิ๋วอะก๋วยเตี๋ยวโบราณแต้จิ๋วอะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเต้าจิ๋วมันแปลกก๋วยเตี๋ยวธรรมดายังไง
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่สับเส้นเอง
อืม
อร่อยสูตรดั้งเดิมเก็บได้ถึงวันพรุ่งนี้
อืม อืม
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรส ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เอาไปโซนรถไหม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วเชียงใหม่จ้า
เอาลองพี่30พี่ นี่นะพี่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจ้า ก๋วยเตี๋ยวโบราณจ้าหัวละ30จ้า
นะฮะ
เมี่ยนแถวอ่ะ เชียงใหม่เมี่ยนแถว
ภาษาจีนแกสุดยอดมากครับเพราะแกเป็นคนจีนด้วยฮะ เนี่ย
เชียงใหม่เมี่ยนแถว30เมี่ยนแถว30อ่ะ
คุยกับคนจีนด้วยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณจ้า
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวจ้า ห่อละ30จ้ะก๋วยเตี๋ยวโบราณเชียงใหม่ครับ ของจริงอร่อยลองชิมดู
อันนี้ถุงอะไรครับเนี่ยอ๋อเป็นเครื่องใช่ไหม
เขามาทำ
บะหมี่ใช่ไหมตะเกียบ
ตะเกียบครับผมเขามาทำเผาว่า มีเจ้าเดียวในประเทศไทย
ขายดีมากเลยอ่ะ
หมื่นไร่แล้ว
เออวะ
30จ้า ไม่ใช่หรอก ล้ำเลยเจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว จ้า ดีนะเจ้าทอน10 บาทครับ
ขายได้เรื่อยๆเนอะ ผมเข้าใจแล้ววันหนึ่งเขาขายได้300ห่อยังไง
จ้า ที่ห่อดีจ้า
ก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะผม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ดีนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ย้ายจำมาปีครับ อ๋อไปใจเหรอวันนี้มีลูกผู้จัดการจ้ะ เขาเป็นพนักงานห้ามอ่ะ
เอาเลยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณจ้า อร่อยจ้า
โบราณนี่กี่ปีครับ
ลำเลย อันนี้ขายมา1 ปีแล้วอากงขายมา60
<laughs>
ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
สูตรดั้งเดิมของอากงจ้า เรื่องเจ๋วก๋วยเตี๋ยวครับ ครับผมเส้นเล็กลูกชิ้นหมูแดงจ้า ห่อดีจ้า2 ห่อ 3 ห่อ
ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วพี่
10จ้า เป็นแต้จิ๋วเก็บได้ถึงพรุ่งนี้นะ
นี่ การแพ็คของเขาแพ็คของเขาแบบแพ็คง่ายมากเลยนะมีแบบเป็นตองเตอเลยพี่นะ
ครับผม
ถือง่ายดีพี่
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว แม่เจ๋วแม่เจ๋ว เชียงใหม่แม่เจ๋ว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ปกตินี่ถ้าประจำเนี่ยจะอยู่ที่นี่ถึง6 โมงเย็น
อืม
4 โมงถึง6 โมงแหละ
อืม
จะอยู่ที่นี่ที่ตลาดวโรรสและตลาดต้นลำไยเชียงใหม่นะ
อืม
แล้วส่วนวันจันทร์เนี่ย วันอังคารแล้วแต่วันอังคารจะอยู่ที่ดอยสะเก็ด
เอาสะเก็ด
ครับผม
ตลาดเหรอ
วันพุธนี่จะอยู่ที่บ้านที่อำเภอหางดงบ้านถวายกี่หอดีจ้าวันพฤหัสนี่บางทีก็ไปโน่นนะที่แถวแม่โจ้สันทราย
อืม
แถวอำเภอสันทราย
อ๋อนี่คือเดาไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์กันใช่ไหม
เราไม่ได้ครับ วันศุกร์นี่ วันศุกร์นี่ตลาดกาดก้อมมั่ง ที่ถนนคนเดินลำพูนมั่ง
อืม อืม
แล้วแต่ส่วนใหญ่จะมาที่นี่ก่อน แล้วก็อยู่จนถึงเย็นเลย 2-3 ทุ่มก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจ้า อร่อยจ้า เนี่ยที่ตรงเนี้ยจะอยู่ประจำ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถ้ามาแล้วจะยินแต่ตรงเนี้ยถ้าเขาจะรู้
ตรงนี้คือระหว่างตลาดต้นลำไยกับ
เป็นนี้คือเรา ตลาดวัดโล
โรโลรสเนาะ
นูเดอร์มิส เชียงใหม่นูเดอร์ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเต้จิ๋วจ้า
ห่อหนึ่ง เฮ้ยห่อขนาดก็พอกินนะครับผม
เยอะครับ
โอ้เยอะอยู่
แน่นครับเยอะ
อ๋อเขาห่อแบบแพ็คอย่างดีเลยนะ และไอโลโก้ที่ปั๊มนี่อ่านว่าไงเฮียเนี่ย
ฮกครับ ฮกว่ามีบุญมีวาสนาช่ำรวยโชคดี
อ๋อ กินแล้วรวยใช่ไหม
กินแล้วรวย
อ๋อเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชม
ฮกโลกเซี่ยวเนี่ยมีฮกคำเดียว แปลว่าร่ำรวย
นี่ครับ นี่ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าก๋วยเตี๋ยว
วิธีการขายของเขา
ก๋วยเตี๋ยวเจ้า
เฮียได้ยินข่าวอันนี้ถามวงในได้ป่ะ
ครับได้
เขาบอกว่าเฮียมาขายนี่เฮียเอามิวเซเว่นมาขายเลยเหรอ
ครับผม
จริงป่ะ
ครับผม
ช้า <laughs> หัวเราะ เฮียเป็นเศรษฐีเก่าป่ะถามจริง
ไม่ได้เป็นเศรษฐีครับเป็นพนักงานลูกจ้างธรรมดาเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
แต่พอดีมันไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้ว
มันอยากจะเป็นนายตัวเอง
ก็เลยไปรื้อฟื้นเอามรดกของอาม่า
อืม
เป็นหลาน อาม่า
พูดง่ายคือแต่ก่อนเป็นเจ้าสัวบ้างเถอะ
ไม่ได้เป็นคืออาม่านี่แบ่งทรัพย์สมบัติให้ญาติพี่น้องหมดอะเป็นตึกหมดอะแต่ว่าได้อย่างเดียวคือไม่ได้สมบัติอะไรได้แต่สูตรก๋วยเตี๋ยวเต้จิ๋วนี่อย่างเดียว
แล้วเฮียเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสูตรลับที่มันอร่อยนี่นะบอกให้ก่อนนะ
แล้วเฮีย อ่ะสูตรลับไปเลย
หนึ่ง สะอาด
อืม
สองต้องอารมณ์ดี เวลาเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องสนุกสนานเพลิดเพลิน คือจะไม่มีซีเรียสเลยจะไม่มีทะเลาะกันจะเบาะแว้งจะด่ากันนี่ลงเขาเก่งนี่มาให้ทำมันเป็นคำสั่งของอาม่าที่สั่งไว้ อันที่สามคือต้องไม่มีของค้างคืนแล้วมาขายว่าทำไมไม่มีจะไม่มีต้องวันจนวันวันจนวัน แล้วต้องสะอาดแต่ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำเสร็จนี่นะเขาเอาห้อยไว้หน้าบ้านล่ะ อาม่าจะเอาห้อยมาเราก็ทำตั้งแต่เด็กๆเอาห้อยไว้หน้าบ้านห้อยหน้าบ้านห้อยหน้าบ้าน
อืม อ๋อแล้วมีลูกค้าก็มาซื้อกินเนี่ยเหรอ
มีลูกค้ามาซื้อก็ห้อยอย่างเงี้ย
อ๋อห้อยอย่างเงี้ยไม่มีคนขาย
ไม่มีอยากซื้อก็เอาหยิบไป10 ห่อ
แล้วจุดเริ่มต้นในการมาเริ่มมาเดินขายมาอะไรเงี้ยเฮียเพราะอะไร
ก็คือ ถ้าไม่ อากงสั่งว่าถ้าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยครับขันจริงๆอยากได้เงินเยอะเป็นเงินล้านนะให้มากลับมาทำก๋วยเตี๋ยว
อืม อ๋อเฮียจากเฮียก็เป็นเจ้าสัวมาทำธุรกิจอะไรมานะแต่ก่อน
ก็เป็นพนักงานลูกจ้าง
มัน
โรงงานเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
มีคนลือว่าเฮียแบบเป็นเศรษฐีแบบว่า ขับมิวเซเว่นมาขายอ่ะจริงเปล่านี่เรื่องจริงเปล่า
อ๋อ ก็ขายก็ได้กำไรก็ขี่รถอ่ะ ขายก็ได้กำไรก็ซื้อรถอ่ะ
อ๋อ แหม <laughs> ถ่อมตัวมากเลยนะ
แต่ต้องเน้นความอร่อยสองซื่อสัตย์สามจะไม่ปรับราคาซึ่ง
อืม อืม
ลงหรือขึ้น
อืม
แต่